โอ้มาแล้วนะ เจ้านางฟ้า โอ้รอจนมืดค่ำเลยครับ ไหนเอาเข้าไปจอดนู่นเลยนะ โอ้ เอา ถอยดูก่อน ถอยเข้ามาไหม อ่ะใครขับ ใครขับอ่ะ โอ้ เสียตินขับเองวะ ฮะ
กินมาก็เกาะนั่นเกาะนี่แหละเนาะ
โอ้ไหนลองดูก่อนถอยไปไหม ดูฝีมือก่อนดิ
คอยมองตอนเช้า
ไม่
โอ้มันมืดแล้วมองไม่เห็น
โอ้ ถอยตรงๆก่อนนะ ถอยตรงๆก่อน
มันมืดแล้ว
เดี๋ยวโบกให้
ไม่ต้องพอแล้ว
โอ้
หาไม้มาหนุนรอก่อนพอแล้วพอแล้วคอยตอนเช้าไป
โอ้โน แสดงให้ดูก่อนก็ไม่ได้ จะดูฝีมือหน่อยเว้ย
ตรงนี้เลยเอาไว้ตรงนี้แหละก่อน
เออ ถอยจอดไหม
เอาแสดงเองไป
แน่ <laughs>
นู่นไปจอดตรงนู้นน่ะ นู่นน่ะรถไอ้นนท์ออก
เออ ไป โอ
ถอยได้ไหมเนี่ย
้
ไม่ได้เนาะ
เดี๋ยว
มาดูฝีมือหน่อยสิ
ถอยไม่ได้ก็โยกเลยเนาะ
ผมสอบถามก่อน
ล็อกลูกดันเลยก็ได้ดิ
เป็นยังไงมันขับดีไหม
ไหน มันเหมือนมันก็เหมือนกับมันติดสองเพลาเนาะมันเวลามันก็งูงูกับเรื่องวิ่งมันวิ่งอยู่ มันก็นิ่งอยู่
ไม่มันเบรกดีไหม
ดีเบรกก็อยู่
เบรกลูกอะไรอยู่ดีใช่ไหม
เบรกดีอยู่
ครับ
ดูเมื่อกลางวันก็โอ้โหจึบๆเลย เอา รออะไรอะตาร์ทรถดิ
ไม่พี่วิ่งเร็วเถอะ ผมเหยียบต้อง80ไม่ทันแหละ
มาเส้นไหนนี่ ฮะ
รถ เขาหาว่าให้ลองดูอย่างนี้แหละลองวิ่งถ้ามันคือมันอยู่ก็คืออยู่เลย
ใช่ไหม
ถ้ามันไม่อยู่มันก็ ไปบอดตอดฟัง
เอา
เวลาเขาขับมาเขาก็ค่อยๆไปงั้นแหละ
นี่แหละครับ คนขับรถ ขนอ้อยเสียตินครับ ลงจากแมคโครแล้ว ขับรถพ่วงแทน
นี่แหละมั้ง
นี่แหละ
เพราะว่าขับแมคโครถามแต่เท่าแก่ว่าขุดยังไงครับ
ไม่ยาก ไม่มันไม่ยากแต่มันจอดตรงนี้แหละ
เอา
จอดตรงนี้แหละ
เดี๋ยวหาอะไรมันหนุนก่อน
อะไรมันรุนล้อแล้ว
จอดตรงนี้ก็จอดตัวเอา
แล้วมันถอยยาก
เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ไปแล้ว เหลือทาสีนี่
นี่นะ
สราวุธอุตสาห์ ติดนั่นหน่อย
โอ้ยสายจะ ให้โชว์ฝีมือเนาะ
เอาโชว์มาโชว์อ่ะถอยถอยถอยแล้วพอ
เออ ไป
เอ๊ะมันมืดมันค่ำมันยาก
งี้แหละ พี่จะดังก็คลิปนี้แหละ
เออนั่นไม่อยากดังแล้ว มูลังจะกินน่ะมัน
นี่ โอ้ยหิวเบียร์อีกแล้วเว้ย ไปกินอยู่บ้านจะรวยนั่น
ไป รถไปด้วยเหรอ เอาหกล้อไปเลย แต่พร้อมไปเลย
ไปพร้อมกันแหละ
ไป
ไป
ใช้ไม่เก็บกุญแจด้วย
น่าจะ รถถมนู่
ทวงแต่เบียร์แหละโอ้ยเนาะ
โอ้รถถมลัง
เด็กก็นี่ใจเราก็เตะตีหน่อย
ค่าขับบ่ ฮะ ค่าขับ1 ขวด โอ้
ที่เลย
พี่มันมองหลังเห็นไหมกระจกนั่นนะ
อยู่ไหมเนี่ยรถไหลไหมเนี่ย
ฮะ มองหลังเห็นไหม
เอ๊ะกันแล้ว
กระจกมองหลังเห็นไหม
เรียกถึงหน่อย
จันชาย ฮะ กระจกมันมองหลังเห็นไหม
เรียกกูตรอ
ไม่เห็นหรอกแต่ไอ้ฝั่งนู้นผมทำใหม่แล้วเหลือฝั่งนี้
นี่
นั่นแหละ
นี่ก็เหลืออะไรทาสีป่ะ
เหลือฝั่งเดียว
ทาสี เปะสติ๊กเกอร์
แปะติ๊กเกอร์อีก
โอน
อ๋อโอน กินยังไม่พออีกเหรอ ปีใหม่กินยังไม่พออีก
เต๋ก็ไม่ได้กินทั้งวันนี้ทั้งวันไม่ได้กินเลย
โอ้
นั่นแหละ
ไปซื้อกินเองไป
ก็ซื้อกินเองนั่นแหละก็เดี๋ยวเขาส่งกลับบ้าน
อ๋อส่งกลับบ้านก่อน
มันเรา
นั่นแหละ
วางแค่นี้มันอยู่มั้ยนี่
อยู่จะไปไหนมา
เนี่ย
นั่นแหละ
ดูเขาใส่ อะไร
ไม่ไปไหนหรอกมั้ง
เอามาวางดีๆดิ
เออ ก็ล็อกยังอ่ะเบรก
ไม่ต้องล็อก
มือล็อกยอลอยล็อกลูกยังอ่ะ เออ
ไม้ใช่ไม้นี่ นี่มาใส่นี่
เอาให้มันมั่นใจ
โอ้ยใส่ตรงนั้นก็ไม่ต้องใส่หรอกใส่
จะอยู่ไหม ก็คาเกียร์ไว้ได้
หมดยาวแล้วไม่ลงยาวเลย
<laughs>
ต้องต่อหรอกนะ
อึบ เอารอชมครับสองคานนะครับ เราจะเอาไป <laughs> หมดก็ไม่ได้ครับไม่มีคนขับ รถเยอะก็หาคนขับยาก ไฟมันออกแค่นี้เนาะรถนนนะนี่นะแค่นี้ป่ะ
นี่กุญแจ
ไปบ้านจะรวยไหมอาจารย์ชาย
ไม่ดอกครับ
ไปเที่ยวบ้านผมไป
ผมไปแล้ว
เคยไปบ้านผมยังนะ
ผมจะไปไอ้นั่น
นนเอากุญแจไปด้วยไปตั้งคลาสใหม่ด้วย
กนุยไอ้นี่ก็มาน้องตูลิงบอมปูนสอดตะเบะ
โอ้
บ้านตะแบกพลชัยนี่นะเดี๋ยวจะไปเล่น กับพาเด็กๆไปเล่น
นี่ มันขับโอเคไหมขับมาเมื่อกี้
แต่ก็ยัง
มีอะไรต้องแก้ไขอีกไหม
ไม่มีก็เช็คแต่น้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้าย
ต้องเปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้ายด้วย
ครับเช็คน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายแล้วก็ลูกปืน อาจจะระบงจารบี มันรถมันจอดนานไง
ใช่ไหม
ครับ แต่ DL มันอ่ะมันหาไม่เห็นไม่รู้มัน
เอ้าเขาไม่ได้ต่อ DL อ่ะ
ไม่มีไม่เห็น มันติดสองเพลาเลยมั้งก็ไม่รู้เด็ก ปกติ
เอามันวิ่งสองเพลาตลอดมันมีปัญหาไหมล่ะ
ก็ไม่มีหรอก
นะ
แต่รถมันจะนั่นหน่อย มันจะกินน้ำมันหน่อยนึง กินมาเปื้อน ใส่มาจากนู่นเนาะ ใส่น้ำมัน 1,000 วิ่ง
วิ่งเส้นไหนมาเขาไอ้
ขึ้นในเขาทางลัดนั่นแหละ
โอ้ยมาทางถาวรนะ
ไอ้ตรงมา ข้างโลโก้นะ
นั่นแหละ
มันมองเห็นลูกไหมกระจกอะ
ไม่เห็นหรอก
ไม่เห็นเลยใช่ไหม
ไม่เห็นหรอก
แล้วเรามีวิธียังไงถอยดิ
ก็ไม่มี
ถอยแบบจุ่มๆเอาบ่
ไหนอ๋อเวลาถอยเข้าช่องเข้าอะไรนะ
ใช่
ช่องเราก็หักแม่มันให้เห็นลูกแหละเนาะ
แค่นั้น
ใช่
แล้วทำไงกระจกมันจะเห็น
ต้องต่อยื่นไหม
ก็เปิด
ต้องยื่น
แล้วก็มอง
บ่
ถอย
แล้วพวก36มองเห็นไหม
36เห็น
เห็น
เห็นแม่
ก็ต่อยื่นกระจก
เสมอเลย
ให้เห็น
เพราะแม่กับลูกเขาเสมอกันเลย
อันนี้ลูกมันเล็กกว่าเนาะ
ครับ นี่แหละสมัยก่อนก็ครับมันก็เล็กอย่างนี้
นะ
มองไม่เห็นลูกเนาะ
แอร์เย็นไหมเจี๊ยบ
<laughs> เย็นเจี๊ยบอะไร
ต้องทำเออีก
ตอนนั้นยังเย็นอยู่เลย
ต้องทำเออีก
ไม่ต้องเนาะ
เย็นแล้วเด็ก
โอ้เราจะถึงบ้านกี่ทุ่มเนี่ย
ทำไอ้ตอนยกหัวนี่ใส่
แคบเต็มแล้วนั่งไม่ได้ โอ้ อะไรนี่ครับ
เอาของไปไว้ฟอร์ด เอาของไปไว้ฟอร์ดวะ อะไรนี่ อะไร
นี่อันนี้ไป
ดูนั่งคันโรบอคอป
นั่งรถประกอบเลย เดี๋ยวให้พ่อนั่งด้วย เดี๋ยวต้องไปแวะเติมน้ำมันอยู่ประโคนชัย ป่ะ เดี๋ยวให้เสี่ยตินนำครับ ระยะทาง100 โล แม่ไฟท้ายแสบจริงเลย เราจะวิ่งเส้นหลักเลยนะครับ24นั่นแหละนะครับ รอบเร็วกับรอบเร็วครับน่าจะสูสีกันเลยนะสองคันนี้ ตอนนี้ผมนั่งบนรถพี่นนท์ครับ อ่ะเจอกันใหม่พี่น้องนะครับสำหรับใครที่กำลังเดินทางอยู่ก็ ขอให้เดินทางปลอดภัยครับง่วงก็จอดนอนครับพี่น้อง นะครับ เจอกันที่บ้านเจรวยครับ เหยียบหน่อยเสี่ยติน ใส่เป็นร้อยไปเลย คันนี้นี่ขับเกียร์5เอ้ยขับเกียร์6ถ้าไม่ได้รอบมันจะตึ๊ดๆๆนะครับ มันต้องขับเร็วๆหน่อยครับสัก80นะครับรอบมาอยู่80โอ้คันนี้ก็ฮ้อนเนี่ยวะ เส้นนี้สวยมากเลยนะ น้ำมันเครื่องก็ไม่ได้ถ่ายโอ้ ร้านอะไรปิด
ประเสริฐนะ